ทุงทุงทุงซาฮุร ทุงทุงทุงซาหัวทุงทุงทุงซาหัว ทุงทุงทุงซาหัว ทุงทุงทุงซาหัว ทุงทุงทุง มึงเป็นเฮียอะไรทุงทุงทุงซาหัว ทุงทุงทุงซาหัวทุงทุงทุงซาหัว ทุงทุงทุง มึงก็เข้าไปดิวะไอ้สัส
ถ้าเกิดตัวคุณอยากพากย์คลิปกับแอดล่ะก็ง่ายๆเลยนะครับเพียงเข้ากลุ่มดิสของแอดคลิกเข้าไปและเลื่อนหาช่องส่งคลิปภาพมีมกับแอดหลังจากนั้นก็ส่งคลิปภาพเสียงของตัวเองมาโดยคลิปต้องเป็นภาพนิ่งและไม่มีเอฟเฟกต์เสียงใดๆเพราะเดี๋ยวที่เหลือแอดจัดการเองใครที่งงก็ลองมาดูคลิปเป็นตัวอย่างในดิสได้เลยนะแค่นี้ก็ได้พากย์คลิปได้กันแล้ว นี่นี่เพื่อนกูมีเฮดเรื่องใหม่มาแนะนำว่าแบบนี้ก็แจ่มเลยสิจะว่าไปเนี่ยมันเป็นเฮดแนวแบบไหนอะฮะเรื่องเป็นยังไงอะก็ประมาณเนื้อหาแนว เอ็น ที อาร์ นะเพื่อนต้องขอบอกเลยแม่งโคตรสุดยอดอะผมที่ได้รับทราบข้อมูลว่าเป็นเนื้อหาแนว เอ็น ที อาร์
มันสนุกตรงไหนวะฮะสมมติว่าแฟนมึงโดนแย่งไปเย่บ้างล่ะมึงจะรู้สึกยังไงวันหลังมึงอย่าเอาเรื่องอย่างนี้มาอีกเข้าใจไหม กูแอนตี้เอ็นทีอาร์เว้ย
ไม่ชอบมึงก็ไม่ต้องดูดิไอ้ซ่า และนี่คือนางสงกรานต์ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับนางทุงสเทวี ทุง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 ซาฮูรา
เออเหอคำนี้กินใจ
ทุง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 ซาฮูราทุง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 ซาฮูราเป็นไงครับก่อนกินใจไหมครับคนดูบอกเลยว่าซึ้งทุกอันซึ้งอะไรวะเนี่ยปวดหัวว่ามึงยังไม่เลิกอีกเหรอบุ๊กเนี่ยไอพรีเซนเตอร์สีทาบ้านเอ้ย ภาษาขับในโซเชียลในแต่ละประเทศ <laughs> โยว่าไอ้โม่ วักกะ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 วัก L O L ละเมอ และรู้ไหมว่าประเทศไทยอ่ะหัวเราะยังไง แปลงร่างคาเมนไรเดอร์ไฟพวกกูน่ะไรเดอร์ไฟทั้งประเทศเว้ยแม่งห้าห้าอย่างเดียวเลยเนี่ยแต่หัวเราะแบบห้าเจ็ดแปดเก้าสามไอ้ที่นี่แม่งกระโปงเมื่อพูดถึงเรื่อง เอ ไอ สมัยนี้โอ้โหลายเส้นสไตล์คุ้นๆเอาเข้ามาดื้อๆเลยนี่หว่าเฮ้ยมึงทำอย่างเนี้ยไม่น่าได้ไปหน่อยหรือไงไปเอาสไตล์เข้ามาเนี่ยไอ้ผู้พัฒนาเนี่ยก็แลภูมิใจเหลือเกินนะกับการทำอย่างนี้เนี่ยเอาสไตล์ภาพเข้ามาหารายได้เนี่ยมึงแม่งชั่วจริงๆเลยนี่ก็เป็นภาพที่ทำจาก เอ ไอ เหมือนกันแต่ว่า Oh my god นี่มันเป็นสุดยอดงานศิลปะในต่างหากล่ะทุ่ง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 ซาฮูราอาลาเลโลทาลาลาส่วนอีกสองตัวกูแม่งไม่รู้ชื่อขอโทษแล้วกันนะงานศิลปะจาก เอ ไอ จะมีอยู่สองแบบนะฮะทำแล้วได้ดีกับทำแล้วโดนด่านะจ๊ะไอ้ได้ดีก็ได้ดีเกินไปโลกโซเชียลชิบหายเนี่ยตอนเนี้ย ตู้เย็นในวิดีโอเกมส่วนใหญ่เนี่ยมักจะเป็นอย่างนี้ครับทำไมมันจะต้องมีกันไปแช่ในตู้เย็นทุกครั้งเลยว่าตอนกูเล่นเกมคือมึงกลัวน้องร้อนเรื่องไงเนี่ยฮะคือแช่ไปเพื่ออะไรวะกูงงว่ะถ้าเกิดเป็นพวกเซรงเซรั่มอะไรที่เกี่ยวกับการบำรุงหน้าเนี่ยอันนี้กูยังพอเข้าใจนะเว้ยแต่ว่าแบบกันเนี่ยทำไมวะแม่งมีแต่คำถามไปตอนเนี้ยถ้าเกิดนายต้องการจะ copy code ในเกม Roblox แล้วก็มันง่ายมากเลยครับก็แค่กดปุ่ม Control C พร้อมกันแค่นี้ก็ copy code ได้สบายๆแล้วครับคือวิธีนี้เนี่ยมันเจ๋งมากเลยฮะแต่ว่าผมเล่นในคอนโซลนะแล้วมันจะ copy ยังไไงวะน่ะแม่งมีแต่จอย ว่าโตฟังทำไงเนี่ยก็คงจะต้องพิมพ์มันทีละตัวแหละครับคงทำได้แค่นี้แหละและโค้ดแม่งอย่างยาวกูท้อแท้แทนนี่คือเซ็ตชุดสุดเท่สำหรับผู้แข็งแกร่งที่จะเพิ่มอัตราความแข็งแกร่งถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และก็แพ้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยเช่นกันคือใส่แล้วแม่งปักธงตายเลยไม่เชื่อก็ดูแคคเกอร์กับแอปเปิลเป็นตัวอย่างสิและเมื่อผมซื้อมาใส่บ้างจะเป็นยังไง อัตราเท่ลบหนึ่งร้อยอัตราแพ้เพิ่มถึง หนึ่งพัน กูไม่น่าซื้อมาใส่เลยนายต้องไปเล่นกล้ามก่อนเพื่อนให้ชุดมันรัดรูปนะและหลังจากนั้นก็ค่อยๆตายอย่างทรงเกียรตินะแต่ไม่รับประกันนะว่าจะตายสวยหรือเปล่ากุหลาบเป็นสีแดงฉันเกลียดขนมปังผู้ตายสองคนพบเจอกับความตายค่ะขอรายงานค่ะเผื่อใครที่งงมีมนี่นะฮะเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังเลยกันคือสิ่งที่เขาเล่นข้างต้นเนี่ยมันเป็นสิ่งที่บอกถึงความจริงแต่ไม่รู้ว่าบอกไปทำไมคือบอกแล้วมันได้ประโยชน์อะไรอะคนฟังอะมันโคตรไร้ประโยชน์เลยก็คือพูดให้มันดูยาวเฉยๆหัวขาวมึงเนี่ย
พวกเราตัดสินใจร่วมกันแล้วว่าจะทำอะไรสนุกด้วยกันล่ะ
เอ๊ะฟังดูน่าสนุกจังเลยแฮะจะทำอะไรด้วยกันนะเนี่ยจู่ๆก็ได้เกิดเหตุการณ์ภาพซ้อนทับขึ้นมา ไม่จริงนะไม่ใช่สินี่ฉันนึกบ้าอะไรอยู่เนี่ยมันต้องไม่ใช่อะไรอย่างนั้นหรอกนะไม่ไม่ไม่เขาไม่ทำอะไรอย่างนั้นก็หรอกนะไม่ นายต้องงดสื่ออย่างนี้บ้างนะเพื่อนเมื่อถึงวันวาเลนไทน์ตัวผมเป็นยังไงครับจงสูญสลายไปซะไอ้พวกมีความรักเลยกูเหม็นความรักชิบหายไปไกลดิ
คุณคะพวกเราเลิกกันเถอะค่ะ
ได้เรื่องของเรามันคงจบลงแค่นี้สินะชิบหายแล้วไงพ่อแม่อย่านะอย่าทิ้งผมไว้ตรงนี้ครอบครัวที่ต้องไปต่อสินี่กูพูดอะไรออกไปอ่ะกูก็แค่อิจฉาไอ้พวกมีความรักไม่ใช่พ่อแม่กูซะหน่อยอันนี้ปากหรือถุงมือทานน้องล่ะเนี่ยพูดปุ๊บเป็นปั๊บเลยทำไมไม่ลองขอไว้สักหนึ่งพันล้านดูบ้างล่ะเผื่อจะได้เป็นอย่างนั้นบ้างนะ ข้อดีของการโดนไล่ออกแล้วมันเป็นยังไงพระเอกโดนไล่ออกจากตี้ได้เมียพระเอกโดนไล่ออกจากตี้ชื่อนี้ก็ได้เมียคือยังต้องให้กูพูดอีกเหรอเนี่ยมันใช่ขนาดนี้แล้วเว้ยว่าคนที่แม่งโดนไล่ออกเนี่ยแม่งได้เมียทุกราย โอเคถ้าเกิดใครอยากได้เมียเนี่ยก็ลาออกจากงานที่ทำซะล้อเล่นนะฮะอย่าทำอย่าทำกูล้อเล่นกูล้อเล่นกูล้อเล่นถ้าออกแล้วจะเอาไหนกินเนี่ยเจอครั้งแรกคุณอ่านมันว่าอะไรครับเตรียมพร้อมขี้นรกเวลา สิบโมงยี่สิบเอ็ดนาทีหลังเที่ยงคือมึงจะให้มันห่างอย่างนั้นทำไมวะมึงไม่เอาไปไว้คำเดียวกันเลยอ่ะมันบอกว่าเตรียมพร้อมขึ้นรถ สิบโมงยี่สิบสี่นาทีนะฮะหลังเที่ยงกูงงเลยใครไม่ไปขี้ที่นรกวะไอเวรเมื่อครูศิลปะบอกว่าเหลือเวลาอีกหนึ่งนาทีนะครับงานผมมันก็จะแบบว่า
นี่หน้าเราสวยไหมล่ะสมจริงจัด
หนึ่งนาทีกูทำได้ขนาดนี้เนี่ยกูว่ากูเก่งแล้วนะนี่พวกเราคุยกันหน่อยได้ไหมแล้วจะคุยเกี่ยวกับเรื่องอะไรล่ะนะ ยู เอส นะทำไมจะต้องคุยเกี่ยวกับเรื่อง United States ด้วยอะฮะไอประเทศหลงตัวเองแบบนั้นเนี่ยนะเราจะคุยกันทำไมถามหน่อยสิกูหมายถึง us ค่ะไม่ใช่ ยู เอส us ที่แบบว่าพวกเรานะ us เนี่ยมันก็มีความหมายเดียวกับคำว่า we แหละฮะแต่ us เนี่ยจะถูกใช้ในรูปแบบของกรรมนะครับโอ้โหมีความรู้ซะด้วยแฮะ